รหัส เค เจ ค่ะ งานหนังฟอกอิตาลีค่ะคุณพี่ หนังฟอกอิตาลี ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วครึ่งนะคะ ความสูงอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้ว และความหนาค่ะอยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่ง สายกระเป๋าค่ะจะเป็นงานสายแบนค่ะนะคะ ความยาวสายคือสะพายเข้าไหล่แบบนี้ได้เลยคุณพี่ อ่ารอบวงแขนนะคะ ตัวนี้อยู่ที่สักประมาณ ยี่สิบสาม นิ้วค่ะคุณพี่ อันเนี้ยโชว์กระเป๋าได้สองหน้า ด้านหน้าจะเป็นเย็บโค้งแบบนี้ ด้านหน้าอีกหนึ่งหน้า <laughs> กัญญาเรียกมันด้านหน้าสองหน้าเลยนะ เพราะว่ามันโชว์แบบ โชว์แบบเรียบก็ได้ค่ะ โชว์แบบเรียบหรือโชว์แบบ เนี่ยโค้งอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ ซิปปากกระเป๋าค่ะหนึ่งเส้น ตัวนี้กระเป๋าเปิดได้กว้างมากเลยอะ pocket หนึ่งค่ะ pocket หนึ่ง แล้วก็ซิปล้วงหลังหนึ่ง รุ่นนี้ใส่ iPad ได้เหมือนกัน สามารถใส่ iPad หน้าจอ สิบเอ็ด นิ้ว iPad Pro iPad แบบที่มี Apple Pen Pencil สามารถใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้เบาดีมาก หนังอิตาลี ฐานจะเป็นโครง เอ่อ โครงยืดหยุ่น เค เจ ค่ะ ตามด้วยดำค่ะ แล้วก็ เค เจ ค่ะ ตามด้วยตาลนะคะ